ตอนนี้มีอยู่5ทีม6ทีมเลยใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9ตอนนี้ลงทีเดียว9ทีมเลยใช่ไหมคะ ไม่ครบแต่ของเวียงป่าเป้าแต่รู้สึกว่าตอนนี้มีเยอะเลย พญาเมงลายพญาเมงลายยกมือขึ้นค่ะ แม่ลาวค่ะแม่ลาวแม่ลาวมาแล้วนะคะแม่ฟ้าหลวงค่ะแม่ฟ้าหลวง แม่ฟ้าหลวงมาแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้เรียงตามระดับนะคะกรุณาเรียงตามระดับนะคะอำเภอเมืองค่ะค่ะเอามาจากข้างขวาของพิธีกรเลยนะคะอำเภอเมืองค่ะแม่จันค่ะเชียงของค่ะ อำเภอพานค่ะเวียงป่าเป้าค่ะรู้สึกว่าสองคนต้องสลับกันนะคะ จะเป็นของพานมีไหนอำเภอพานมีไหน แล้วก็เวียงป่าเป้าค่ะยกมือให้หน่อยเวียงป่าเป้าแล้วก็พญาเมงลายค่ะ พญาเมงลายสลับมาตรงนี้นะคะพญาเมงลายค่ะ แม่ลาวค่ะ แม่ฟ้าหลวงค่ะ แม่ฟ้าหลวงนะคะแล้วก็ดอยหลวงสุดท้ายค่ะดอยหลวง ดอยหลวงสุดท้ายค่ะ จะย้ำอีกทีหนึ่งนะคะจะย้ำอีกทีหนึ่งอำเภอเมืองแม่จันเชียงของพานเวียงป่าเป้าพญาเมงลายแม่ลาวแม่ฟ้าหลวงดอยหลวงถูกต้องไหมคะ แม่สายไม่ได้ลงสมัครไว้ตรงที่เขียนมาแม่สายเพิ่มแม่สายด้วยนะคะเพิ่มแม่สายด้วยทั้งนั้น ค่ะถ้าลงหน้างานต้องเพิ่ม ขอโทษทีนะคะมีเพิ่มอีกไหมคะคณะกรรมการ ภาคสนามช่วยมาแจ้งให้หน่อยนะคะ พร้อมไหมคะถ้ามีของแม่สายเพิ่มเราก็ต้องเพิ่มฉางอีกนะคะไม่งั้นเราจะแข่งทีมละ5ก่อนนะคะเพราะว่าถังของเรายังขาดอีกถังหนึ่งนะคะ ถ้าให้ครบ10กระบอกก็ขาดนะคะคณะกรรมการ ช่วยแจ้งด้วยนะคะรอสักครู่นะคะโปรดรอสักครู่เพราะว่าตอนนี้เรา ถ้ามีอยู่10ทีมนะคะเราจะแข่งทีมละ5ทีมละ5นะคะแล้วก็ ที่เราให้แข่งทีละ5ก็คือกระบอกขาดด้วยแล้วก็ถังขาดด้วยนะคะเลยจะขอแข่งทีละ5นะคะ ตอนนี้มี10ไหมคะคณะกรรมการแจ้งด้วย เป่าลูกดอกค่ะคณะกรรมการเป่าลูกดอกครบไหมคะ แจ้งด้วย คณะกรรมการคะ เชียงแสนก็ลงสมัครไว้ด้วยนะคะตักน้ำใส่กระบอก ค่ะแต่ก็คือที่ลายมือของคณะกรรมการยังขาดหรือเปล่า ถ้างั้นแบบนี้ไหมคะคณะกรรมการเราแข่งกันห้าอำเภอก่อนได้ไหมคะ5 อำเภอก่อนได้ไหมแล้วก็เรา ค่ะ คณะกรรมการช่วยมาแจ้งด้วยนะคะ
ขออนุญาตนักกีฬานะครับ ขออนุญาตนักกีฬา ตามอำเภอนี้นะครับ ให้ที่ผมกล่าวอำเภอก็ขอให้ไปอยู่จุดสตาร์ททางโน้นนะครับ ไปเฉพาะคนแข่งขันนะครับอำเภอเมืองไปเลยครับไปทางโน้น นะครับอำเภอแม่จัน อำเภอแม่จัน แม่จันอยู่ไหน แม่จันเชียงของ นะครับอำเภอพอง อำเภอเวียงป่าเป้า อำเภอพญาเม็งราย แค่นี้ก่อนนะครับชุดที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ ที่เหลือหยุดก่อนนะคะเพราะว่ากระบอกของเรายังไม่ครบค่ะ
ครับกระบอกของเรามีอยู่8อันนะครับทีนี้เรามีอยู่12ทีมนะครับเราจะแข่งเป็น2ชุดนะครับ ขออนุญาตครับ
ค่ะ ขอขอบคุณค่ะตอนนี้นะคะในการแข่งขันนะคะเราเริ่มสตาร์ทจากที่เอากระบอกก่อนแล้วก็วิ่งมาอยู่ที่ ไอถังน้ำนะคะแล้วก็เอา น้ำในถังเนี่ยใส่กระบอกนะคะตอนนี้ค่ะตอนนี้ นะคะนักกีฬายกมือขึ้นให้หน่อยนักกีฬาค่ะนักกีฬาฟังทางนี้นะคะนักกีฬาเอากระบอกวิ่งนะคะวิ่งมาแล้วก็มาใส่น้ำตรงนี้แล้วก็วิ่งกลับไปที่เดิมคืออันนั้นคือเส้นชัยนะคะเข้าใจไหมคะเอากระบอกกลับไปด้วยนะคะ ค่ะต้องตักให้เต็มคณะกรรมการจะรอดูอยู่นะคะถ้าน้ำไม่เต็มหรือยังไงคณะกรรมการก็ไม่ให้นะคะถึงแม้คุณจะได้คนที่หนึ่ง แต่ถ้าน้ำไม่เต็มเขาก็ไม่ให้นะคะคณะกรรมการก็ไม่ให้โอเคตอนนี้คณะกรรมการพร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วส่งซิกให้หน่อย คนที่นักกีฬาไม่ใช่นักกีฬานะขอถอยหลังอีกนิดหนึ่งได้ไหมคะ29หรือว่า39ก็ได้ค่ะเพราะว่าคณะกรรมการแต่ละท่านจะได้มองเห็นว่า คนไหนทีมไหนจะได้โอเค กรณีคณะกรรมการบอกนะคะ ขอกรุณา คนที่แข่งขันนะคะดูกระบอกให้หน่อยว่ามีรูไหมคะ คนที่แข่งขันดูให้หน่อยว่ามีรูไหม กระบอกมีรูไหมคะมีนะคะตอนนี้คณะกรรมการบอกว่าถือกระบอกมาแล้วก็ใส่ในห้ามเต็มให้เต็มเลยนะคะแล้ววิ่งกลับไปที่เดิมแล้วก็ตั้งอย่างที่น้องผู้ชายตอนนี้ตั้งอยู่แล้วก็ให้น้ำไหลออกจากตรงนั้นถึงจะชนะนะคะ เข้าใจไหมคะ ค่ะเข้าใจไหมคะจะมีอยู่ 1 2 3ค่ะจะมี3รางวัลนะคะรู้สึกว่าเรียงผิดอีกแล้วนะอำเภอเมืองมีไหน เรียงผิดแล้วนะคะเรียงผิดเหมือนเมื่อกี้ไม่ถูกเลย
ต้องไหลออกจากหูนะครับ
ทีมถูก
ไหลออก ครับน้ำต้องไหลออกจากรู ต้องมีน้ำออกจากหู ถ้าน้ำต่ำกว่าหูแสดงว่า
ค่ะเห็นไหมคะทุกคนทำตามนะคะทุกคนทำตาม กระบอกจะมีรูใช่ไหมคะ มีไหมคะช่วยดูให้หน่อย ขอถือกระบอกหน่อยนะคะมีรูใช่ไหมคะ แล้วก็ถือวิ่งมานะคะถือวิ่งมาแล้วก็ใส่น้ำตรงนี้ใส่น้ำให้เต็มเลยนะคะใส่ให้เต็มเลยแล้วก็เรายกกลับไปเพื่อที่ไม่ให้น้ำไหลออกแล้วจะไปตั้งเหมือนตอนนี้ที่ตั้งอยู่ ถ้าน้ำไหลออกจากกระบอกที่เป็นรูถือว่าชนะนะคะ
ครับ
มีรางวัลอยู่1 2 3
เอาถ้านอนมานี่ได้กัน
หนึ่ง
นอนครับ หาวิธีของมันจะได้อะ เออถ้านอนมาอ่ะได้ ปิดกันจะได้ก็ได้มาเต็มแล้วนะ ถ้านอนมาน่ะได้
ใบรายชื่อเมื่อกี้ที่ไหนอะ
เออ
ประเภทที่3นะคะในการแข่งขันวันนี้นะจะเป็นชักเกยอร์ ชักเกยอร์ใช่ไหมคะชักเกยอร์คณะกรรมการของชักเกยอร์ตอนนี้ ส่งรายชื่อด้วยนะคะส่งรายชื่อของชาติพันธุ์ด้วยนะคะว่ามี กี่ชาติพันธุ์มีกี่กลุ่มที่ลงแล้วนะคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ
สัญญาณนกหวีดนะครับ
คณะกรรมการค่ะ
ฟังสัญญาณนกหวีดนะ ฟังสัญญาณนกหวีดนะครับ เอาอุ้มเลยอุ้มไว้อุ้มไว้อุ้มกระบอกไว้เลย เพิ่มอีกอะมีคนมีเพิ่มอีกอะ โอ้
เอาแหมเร็ว
มาเพิ่มติ๊กติ๊กอะ
ค่ะตอนนี้จะมีอยู่10 11 12อำเภอนะคะ14อำเภอนะคะตอนนี้14อำเภอเนี่ยเราจะแบ่งเป็นรอบแรกจะเป็น7คนนะคะ7กลุ่มนะคะขอแม่ลาวแม่ลาวอยู่ไหนแม่ลาวแม่ลาวขอเพิ่มหน่อยค่ะแม่ลาวไปทางโน้นเลยค่ะ แม่ลาวแม่ลาวนักกีฬาแม่ลาวอยู่ไหนคะขอเพิ่มค่ะ
ไม่แล้วลูกพูดเลยลูกนั่นนะ ไม่แล้วลูกนั่นเลย
มีคนกระซิบมาบอกว่าจะให้พูดภาษาของชาติพันธุ์ตัวเองเนาะแต่ดูรอบข้างแล้ว ชาติพันธุ์ของตัวเองก็มีนะคะแต่เราจะสื่อสารไปแค่2ชาติพันธุ์3ชาติพันธุ์นะมันยากลำบากนะคะขอใช้เป็นภาษากลางก็แล้วกันนะคะถ้ายิ่งพูดภาษาเหนือยิ่งคล่องเลยค่ะ ตอนนี้คณะกรรมการหัวปั่นนิดนึงนะคะเพราะว่าเมื่อเช้าหรือที่ผ่านมาไม่ได้ประชาสัมพันธ์ยังไม่ทราบนะคะแต่ละชาติพันธุ์ลงสมัครกันเยอะเลยนะคะตอนนี้ค่ะตอนนี้จะอ่านเลยนะคะให้จัดตามที่พิธีกรอ่านเลยนะคะอำเภอเมืองค่ะอำเภอเมืองอยู่ช่องนี้อำเภอเมืองค่ะอำเภอเมือง อำเภอเมืองค่ะอำเภอเมืองอยู่ไหนอำเภอเมืองให้อยู่ช่องนี้
นาฬิกาจับเวลา
ช่องแรกค่ะช่องแรก
เขามีอยู่แล้วเขามีอยู่แล้วเขาเตรียมรับอยู่แล้ว
เอามีอีกแล้ว มีอีกแล้วนะคะ ค่ะ ค่ะเอานี้เลยใช่ไหมคะโอเคได้เลยนะคะค่ะรอบนี้คิดว่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะแม่จันค่ะแม่จันยกมือแม่จันรอบ ช่องแรกนะคะเชียงของค่ะช่อง2 3อำเภอเมืองค่ะ4อำเภอพานค่ะยกมือด้วยนะคะ5เวียงป่าเป้าค่ะ6พญาแมงลายค่ะ7แม่ลาวค่ะยกมือด้วยนะคะค่ะพร้อมหรือยังคะคณะกรรมการถ้าพร้อมแล้ว
ฟังเสียงสัญญาณนกหวีดนะครับ
ปีดไม่มีคณะกรรมการจัดเลยนะคะ ค่ะ
เอานะครับเตรียมตัว
ผู้ชมออกไปนิดนึงนะคะออกขยับนิดนึงค่ะ
กองเชียร์ครับกองเชียร์เต็มที่เลยนะครับ
กองเชียร์นะอยู่ห่างๆเชียร์ได้เต็มที่เลยนะคะแต่ขอกรุณาออกจากนักกีฬาด้วยนะคะ
นักกีฬาทุกคนเข้าใจกติกาเรียบร้อยนะครับ ต้องไปทำหาจับตัวตั้งให้เป็นนะครับ จับตัวตั้งเสร็จน้ำล้น น้ำล้นแล้วก็งูด้วย ถือว่าคุณชนะ
ค่ะตอนนี้แม่ลาวใช่ไหมแม่ลาวแล้วก็แม่จันนะคะวิ่งแล้วนะคะ คณะกรรมการตรวจสอบด้วยนะคะกติกาอยู่ที่คณะกรรมการนะคะ ค่ะอันนี้ถือว่าผ่านนะคะ
ครับที่หนึ่งที่สอง
ค่ะ กีฬาที่3นะคะชักเกยอร์ไม่ทราบว่าคณะกรรมการอยู่ทางไหน แล้วก็ ชาติพันธุ์ไหนที่ยังไม่ได้ไปสมัครนะคะของชักเกยอร์ไปสมัครได้เลยนะคะแล้วก็มาส่งตามที่พิธีกรนะคะเดี๋ยวได้กล่าวให้นะคะ
นะครับผลมาแล้วนะครับผลยังไม่เป็นทางการ ได้ครับ
ตอนนี้นะคะรอผลอยู่นะคะ